สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ช่อง TikTok ของ Lilly Potter 999994 ตัวเนาะ โอเค วันนี้นะคะเราจะมา random พลังงานกันค่ะว่าพลังงานที่คุณจะเจอนะคะ ก็คือใครที่ random ก็คือ random เนาะถ้าคลิปนี้ได้ไปโผล่ในหน้า TikTok คนไหน แล้วใครได้เข้ามาเปิดฟังจนจบ ก็ถือว่าเป็นพลังงานของคุณแล้วกันนะ ซึ่งลี่ก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าวันนี้พลังงานของคุณนะจะเป็นแบบไหนหรือยังไงเนาะ เราก็ต้องมาเปิดไพ่กันค่ะ ก็อธิษฐานนะคะทุกคนขอให้ใครที่ผ่านเข้ามานะคะ เป็นพลังงานของคุณเนาะ แล้วขอให้ไพ่ได้บอกนะคะ พลังงานที่ใกล้เคียงแล้วก็จับพลังงานของคนที่เข้ามาดูได้มากที่สุดนะคะเนาะ โอเค ไปกันนะคะ จริงๆลี่ก็สับมาแล้วแหละ แต่ว่าลี่ก็จะสับอีกให้ทุกคนเห็นเนาะว่าเราสับไพ่ขอ3ใบแล้วลี่จะอ่านทีเดียวนะคะ เหมือนเดิม จริงๆไพ่มัน ลี่ไม่ได้ทำแบบกลับหัวนะ น่าจะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ใครที่ทำงานเนาะ ลี่มองว่าจะได้มีเกณฑ์ออกเดินทางนะคะ ออกเดินทางใครที่เข้ามาดูส่วนใหญ่นะ แล้วก็จะได้เงินเพิ่มด้วยนะคะ ได้จ็อบเพิ่มด้วย หมายถึงว่าได้เงินพิเศษเพิ่มด้วยจากการที่เราออกเดินทางไปข้างนอกเนี้ยค่ะ ใครที่ทำงานประจำที่จะต้องออกเดินทางก็จะได้เก็บเกี่ยวผลเงินอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาในกระเป๋าค่อนข้างดีนะ ช่วงนี้นะลี่มองว่าแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานเนี่ยให้ตั้งใจทำงานแสดงศักยภาพแบบสุดฝีมือไปเลยนะคะ Chariot ขึ้นมานั่นแปลว่าการออกเดินทางเพื่อรับชัยชนะเนาะกว่าที่จะ ได้รับชัยชนะเราก็ต้องพยายามเนาะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความพยายามและความตั้งใจในมืออาชีพของคุณนะแล้วคุณจะได้สิ่งที่เป็นเงินเนี่ยเข้ามาหาคุณเนาะเต็มกระเป๋าเต็ม เขาเรียกว่าอะไรเต็มถุงเงินของคุณเลยนะคะแล้วถ้าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะเป็นไพ่ Oracle สักหนึ่งใบนะคะก่อนที่จะหมดเวลานะคะ3 นาที1ใบค่ะขอ1ใบเลยนะคะ มา ไพ่บอกว่า ช่วงนี้นะคะถ้าอุปสรรคอะไรเข้ามาพยายามจะให้มันผ่านพ้นไปให้ได้เนาะอย่าไปกลัวมันค่ะเพราะว่าคุณผ่านมันไปได้อยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวนะคะถ้าขึ้นอย่างนี้แปลว่าคุณกลัวเนาะที่จะข้ามอุปสรรคอะไปได้นึกออกป่ะเพราะฉะนั้นอะอย่าไปกลัวมันให้อย่างนี้เนาะนะคะไม่ว่าจะยากหรือจะ ทรหดยังไงผ่านแน่นอนค่ะและได้สิ่งที่ดีๆแน่นอนนะคะ Chariot ท่องไว้ Chariot ค่ะโอเค